ทรมาน ไม่เป็นชีวิตที่น่าพอใจน่าชื่นอกชื่นใจ คนต่างประเทศ มาขอศึกษาพุทธศาสนา เมื่อถามว่ามาศึกษาเพื่อประโยชน์อะไร มันก็ล้วนแต่ตอบไม่ถูกต้อง ตามความเป็นจริง เพราะเขาไม่รู้จักปัญหา ที่เขามีอยู่ คือปัญหาที่เขาเดือดร้อนอยู่ด้วยโลภะโทสะโมหะ เขาไม่รู้ ว่าเขาเดือดร้อนอยู่ด้วยอะไร ซึ่ง วัตถุประสงค์ธรรมะก็ต้องการจะแก้ปัญหาเหล่านี้เขาไม่มีปัญหา มาศึกษาพุทธศาสนาโดยไม่รู้ว่าเพื่ออะไร มันก็เห่อเห่อกันมา ตามที่เขาจะเห่อกันได้อย่างไร เห่อว่าไปเที่ยวรอบโลกไปดูอะไรมากๆกว้างๆนี่ก็มี เห่อว่าได้รู้ความรู้รอบตัวเพิ่มมากขึ้นก็มี บางทีมันก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร นอกจากว่า รู้ไว้ดีกว่ารู้ไว้ดีกว่าก็มาศึกษา กันอย่างนี้โดยมาก มันก็ไม่ค่อยจะถูกจะตรงต่อตัว แท้ของธรรมะหรือตัวพุทธศาสนา ที่นี่ถึงแม้คนไทยเราที่ถือพุทธศาสนาอยู่แล้ว ก็ยังมีปัญหาที่คล้ายๆกัน คือไม่รู้ว่า จะเอาธรรมะไปทำอะไร นอกจากเมาเมาเอาว่าได้บุญบ้าง เมาเมาเอาว่ามันดี ตามที่เขาว่ามันดี มันวิเศษมันประเสริฐ แต่ในที่สุด ก็ไม่ได้เอาธรรมะนั้นไปใช้ให้เป็นประโยชน์โดยตรงโดยแท้จริงได้ อย่างนี้ก็มีอยู่มาก และน่ารำคาญ ที่ว่า มันเสียเวลา เราเปล่า แล้วก็ทำไปอย่างงมงายด้วย เราควรจะศึกษากันในข้อนี้แหละให้มากที่สุด เพื่อรู้จัก ความจริง หรือความเป็นเช่นนั้นเอง ของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตบ้าง ของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะบ้าง ถ้าดูผิวดูข้างนอกก็ว่าไอ้ธรรมะนี่สำหรับชีวิตชีวิตนี่ต้องการธรรมะ ใช้ธรรมะกับชีวิตให้ถูกต้องชีวิตก็เป็นของที่ มีความสุขสงบ น่าชื่นใจ แต่ถ้าดูลึกลงไปแล้วก็จะว่าก็จะพบว่าธรรมะมันก็คือชีวิตชีวิตมันก็คือธรรมะ คือทั้งสองอย่างเป็นธรรมะด้วยกันเหลืออยู่แต่คำว่าธรรมะคำเดียว มองในแง่ชีวิตก็เป็นตัวชีวิต มองในแง่ในแง่ปัจจัยแห่งชีวิตมันก็เป็นปัจจัยแห่งชีวิต ท่านทั้งหลายจงพยายาม ทำความเข้าใจ ในข้อความ ตามที่อาตมากำลังพูดนี้ เรื่องตัวธรรมะโดยตรงพูดมามากแล้ว มากจนมากกว่ามาก แต่ก็ยังไม่สำเร็จประโยชน์ ยังไม่อาจจะใช้สำเร็จประโยชน์ ยังไม่อาจจะทำความสัมพันธ์ กันระหว่างธรรมะกับชีวิต ให้สำเร็จประโยชน์ เดี๋ยวนี้เราจะไม่พูดถึงตัวธรรมะอะไรกันนัก แต่จะพูดถึงปัญหาตัวปัญหา ที่มันเกิดขึ้นมันเกี่ยวพันกันอยู่ ระหว่างกับระหว่างธรรมะกับสิ่งที่เรียกว่าชีวิต ที่เราสมมติเรียกว่าตัวเราเรายึดมั่นถือมั่นว่าตัวเรา ทำให้ชีวิต นี่กลายเป็นของร้อนไป ตัวเราไม่มีก็ทำให้ตัวเรามีขึ้นมา ตัวเราที่ไม่ต้องร้อนไม่เคยร้อนไม่จำเป็นจะต้องร้อนอ่ะมันก็กลายเป็นของร้อนขึ้นมา มาจัดการในส่วนนี้กันดูจะดีกว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องมองให้เห็นโดยรอบ จนกระทั่งว่ามันเกี่ยวข้องกันอยู่กับธรรมะอย่างไร และเราจะจัดมันอย่างไร ให้เป็น สิ่งที่ งดงาม ขอใช้คำว่างดงามบ้าง ฟังดูคล้ายกับว่าเป็นคำประพันธ์ ดีดดิ้น ที่เขาใช้กันอยู่ แต่ที่จริงคำนี้พระพุทธเจ้าได้เคยใช้ ได้เคยทรงใช้มาก่อนแล้ว ท่านใช้คำว่างดงามในธรรมะงดงาม การศึกษางดงามการปฏิบัติงดงามการได้รับผลการปฏิบัติงดงามนี่ก็ท่านก็เคยใช้มาแล้ว ไม่ใช่เป็นคำที่เรียกว่าเราจะ ใช้กันอย่าง สำนวนนักประพันธ์ที่ดีดดิ้นสมัยใหม่ มันไม่มีคำอะไรที่แสดงความหมายได้ดียิ่งไปกว่าคำนี้ คำว่างดงามนี่บางทีก็แปลว่าดีหมายความว่าดีไปเสียก็มี สู้ อธิบายไปตามคำ ความหมายของคำไม่ได้ใช้คำว่างดงาม มีอยู่ประโยคหนึ่งซึ่ง ควรจะ เอามาสนใจ ใครควรดู คือประโยคที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า หาใครหนอจะเลือกเก็บ ดอกไม้จากสวนอันงดงาม ใครจะเป็นคนเลือกเก็บดอกไม้อันงดงามจากสวนอันงดงาม เมื่อในโลกนี้มันมีแต่คนโง่มีแต่คนที่ประกอบไปด้วยอวิชชา ก็ว่าใครหนอจะเป็นผู้เลือกเก็บดอกไม้จากสวนอันงดงาม สวนของพระพุทธเจ้าเหมือนเหมือนกับสวนดอกไม้ ในที่นี้ก็หมายถึงสวนแห่งพระธรรม คือธรรมทั้งหลายทั้งปวง อันมากมาย เหมือนกับสวนดอกไม้ที่มีดอกไม้ทุกชนิด ดอกไม้งามก็ไม่ก็มีไม่งามก็มีหอมก็มีเหม็นก็มี ใหญ่ก็มีเล็กก็มี มันมันสารพัดอย่างมันมีมากไปหมด แล้วว่าใครจะเป็นคนเลือกเก็บเอาแต่ดอกไม้ที่ควรเก็บ เอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้ คนโง่มันก็ทำไม่ได้มันก็ทำได้แต่คนฉลาด ก็ปรากฏว่า ผู้ที่เห็นธรรมะ เข้าใจธรรมะ ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปพูดอย่างนี้ดีกว่า บุคคลที่เห็นธรรมะ ถึงขนาด พอสมควรตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป จึงจะรู้จักเลือกเก็บดอกไม้ ในสวนอันงดงาม คือธรรมะที่สามารถดับทุกข์ได้ นั่นเอง เป็นขั้นต้น เป็นชั้นแรกเป็นอันดับแรก ที่ว่าจะดับทุกข์ได้จริง รู้จักหยิบเอาธรรมะ ชนิดที่ดับทุกข์ได้จริง มาแก้ปัญหาของตนของตนในชีวิตประจำวัน คนโง่ทั้งหลาย มันก็มีความทุกข์มันก็ความเจ็บไข้ อยู่เป็นประจำวันคือความรักความโกรธความเกลียดความกลัวความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยา ว่าเอาเองก็แล้วกันมากมายนี่ ใครมันจะสาสามารถเลือกเก็บเอาดอกไม้งดงาม เฉพาะโรคมาเยียวยา โรค หรือความทนทุกข์ทรมานเหล่านี้ ทำไมจึงต้องใช้คำว่างดงาม เพราะว่า มันทำให้สบาย ให้มีความสุขมีความสบาย ด้วย ไม่ใช่เพียงแต่หายเจ็บปวด มันยังให้มีความสุขความสบาย มากไปกว่านั้นด้วย ทำไมจะต้องเรียกว่ามันเป็นสวนดอกไม้ ก็เพราะว่า มันงดงามเพราะว่ามันงดงามหรือมันมีให้เลือก ครบทุกอย่างทุกๆรูปแบบ นี่เราอยู่ในพวกไหน เราอยู่ในพวกที่ ฉลาดสามารถจะเป็นคนเลือกเก็บดอกไม้ มาใช้เป็นประโยชน์ ในชีวิตประจำวัน ให้ชีวิตนี้มันมีความสดชื่นแจ่มใสอย่าได้ทนทรมานแม้แต่ประการใด ฟังดูเผินๆมันก็มากมายดูมันมากมายคล้ายจะเหลือวิสัย แต่ถ้ามีความรู้จริง มันก็อยู่ในวิสัยที่จะใช้เป็นประโยชน์ได้ เราจะป้องกัน หรือแก้ไขก็ตามซึ่งความ รักความโกรธความเกลียดความกลัวความอะไรอาวรณ์ ความชั่วร้ายเหล่านั้น ได้โดยวิธีใด ทันเวลามันอยู่ที่ทันเวลา เรื่องกิเลสเรื่อง การปรุงแต่ง เกิดทุกข์เป็นปฏิจจสมุปบาทอะไรเหล่านี้เราก็พูดกันมามากมายแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็เหลืออยู่แต่ว่า เวลาไหนจะเอาธรรมะข้อไหนมาแก้ปัญหาข้อนี้ เวลานี้จะเอาเอาธรรมะข้อไหนมา แก้ปัญหาข้อนี้อย่างนี้แหละให้มันทันเวลา ทุกๆกรณีไป นี่เป็นเรื่องของบุคคลที่สามารถเลือกเก็บดอกไม้ เอามาใช้เป็นประโยชน์ จากสวนอุทยานใหญ่โตมโหฬาร ของธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเปิดเผยขึ้น ที่จริงก็น่าจะพูดว่าสวนสมุนไพรดีกว่า คือสวนยูกยาสมุนไพรที่เขาปลูกไว้มากมายครบทุกอย่าง ใครจะสามารถหยิบเอายา ต้น